964 นะครับ 964 ขึ้นมาอีกพอสมควรนะครับ นัดต่อไปครับ 973 นะครับ 973 นัดที่ 2 สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาวจังหรีดเช่นเคยนะครับสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ ผมจะนำกระสุนปืนขนาด.38 Special นะครับ ที่เป็นลูก FMJ หรือที่เราเรียกกันว่ากระสุนจริงบ้านเราเนี่ยนะครับ เอามาทดสอบยิงด้วยอาวุธปืนรีวอลเวอร์ความยาวลำกล้อง 3 ขนาดนะครับ ก็จะมีลำกล้อง 2 นิ้วนะครับ 4 นิ้วแล้วก็ 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง แล้วก็จะนำไปยิงทดสอบวัดความเร็วให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่า ความยาวลำกล้องที่แตกต่างกัน 3 ขนาดเนี่ย ความเร็วกระสุนชนิดเดียวกันเนี่ย ความเร็วจะแตกต่างกันขนาดไหน นี่นะครับอาวุธปืน 3 กระบอกที่จะใช้ยิงวัดความเร็วนะครับ ความยาว 3 ลำกล้อง ครับ ใช้กระสุน NRC นะครับ FMJ 158 เกรน ความยาวลำกล้องละ 2 นัดนะครับ ก็มีลำกล้อง 2 นิ้ว 2.25 นิ้ว สมิธ M60 4 นิ้ว M686 แล้วก็ 6 นิ้ว นะครับ 3 กระบอกนี้นะครับ กระบอกละ 2 นัด จะยิงเปรียบเทียบความเร็วให้ดูกันคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ลำกล้อง ชนิดแรกนะครับ ก็คือลำกล้อง 2 นิ้วนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ จะยิงจำนวน 2 นัดนะครับทำการยิงจำนวน 2 นัดเพื่อดูความเร็วกันนะครับ เริ่มยิงนะครับ นัดแรก 891 นะครับ 891 นัดที่ 2 ครับ 925 นะครับ 925 นะครับ นัดที่ 2 อันนี้ลำกล้อง 2 นิ้วนะครับ
ต่างกันเยอะไหมครับ
ก็
สองนัด
2 นัดค่าสวิงก็อยู่ประมาณนี้ครับ 890 กว่าเกือบ 900 แล้วก็
อ๋อนิดเดียวนิดเดียว
900 นิดๆครับ
อันนี้สองนิ้วใช่ไหมตัวแรก
ยิง ครับ อันนี้ยิง 2 นัดเพื่อให้ดูนะครับ ดูค่าสวิงมันเพราะว่าถ้ายิงนัดเดียวเลยมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ครับ ต่อไปนะครับลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว มาดูครับ นัดแรกครับ 964 นะครับ 964 ขึ้นมาอีกพอสมควรนะครับ นัดต่อไปครับ 973 นะครับ 973 นัดที่ 2 ก็ขึ้นมาอีกประมาณ 60 นะครับ 60 ถึง 70 โดยประมาณความเร็ว 60 ถึง 70 ฟุตต่อวินาทีนะครับ
2 นิ้วขยับขึ้นไป2 นิ้วนี่ต่างกันอีก
ประมาณ 60 ถึง 70 ฟุตครับพี่
ออกครับผมเดี๋ยวเรามาดู
ครับ ต่อไป 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วนี่มาดูกันครับว่าจะได้ความเร็วถึงพันไหม นิ้วนะครับ นัดแรกครับ 978 นะครับ 978 พอๆกับ 4 นิ้วเลยนะครับ ดูนัดที่ 2 ครับ 991 ครับ นัดที่ 2 991 ก็ขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับ ผมว่าจาก 2 นิ้วมา 4 นิ้วเนี่ย ขยับขึ้นมาเห็นชัดเจนพอสมควร แต่ 4 นิ้วมาถึง 6 นิ้วนี่ ขยับขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ แต่ก็สู
สูงกว่า2 นิ้วเยอะ
งกว่าเดิมใช่ครับ ก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ 2 นิ้วกับ 6 นิ้วนี่ก็แตกต่างกันประมาณ
101
100ครับ100ถึงเกือบ100เลยนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตถอดแว่นถอดเยปลั๊ก ครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเอามายิงเปรียบเทียบความเร็วให้ดูกันคร่าวๆนะครับ กับลำกล้องความยาว 3 ขนาดในกระสุนขนาด.38 Special กระสุนชนิดเดียวกันอย่างละ 2 นัดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ ได้ทราบได้ชมกันนะครับ ว่าความยาวลำกล้องก็มีผลกับความเร็วของกระสุนที่เพิ่มขึ้น อันนี้นะครับ ก็คือ ตรงนะครับจริงนะครับที่เขาบอกมาว่าความยาวเพิ่มขึ้น ความเร็วกระสุนเพิ่มมากขึ้น ก็ส่วนในเรื่องของความเร็วที่เพิ่มขึ้นจะมากน้อยต่างกันแค่ไหนก็ตามคลิปที่ยิงทดสอบไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางคร่าวๆให้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ต้องขอขอบคุณสนามยิงปืนพนมชูตติ้งเลนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆสำหรับการทดสอบในครั้งนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ